อากาศหนาวๆจั่งซี้ ปั้นข้าวจี่ยัดไส้ผู้ใดเคยกินบ่ อุปกรณ์นะครับผมข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียวเขาไหม หอมหอม รายการนี้ครับ แจ่วบองตำใส่ข่าหัวสิงไค ก่อนสิจี่ข้าวจักบาทกัน แจ่ว ทาลงไปในข้าว แล้วก็ประกบกัน บายบ้านผมเอิ้นว่าบายเด้อบ้านอื่นเอิ้นว่าจั่งใด <laughs> แล้วครับผมที่จริงก็บ่ต้องโรยเกลือเด้เพราะว่ามือเค็มอยู่แล้ว <laughs> ขาดบ่ได้คือเกลือครับ ใส่เกลือจักหน่อยครับ นี่ โอ้ยใส่เกลือจักหน่อยก็พอดีย่างเลยข้าวจี่โรยเกลือ ยัดใส่พร้อมมื้อนี้พิเศษหลาย อากาศหนาวๆจั่งซี้มันต้องจั่งซี้ครับเมนูหาอยากหากินบ่ยากครับนำบ้านเรา ข้าวเหนียว แจ่วปิ้งกะปู เบิ่งติล่ะ เหลืองล่ะ
ว้าว
ข้าวจี่บ่ทันไปไสมาไสอยู่ โอ้ยหอมแท้เด้ว้า นี่เอิ้นว่ามันกำปู แต่มันกำปูคักกำปูแน่ มันปูนานะครับนี่ล่ะแนวตัวแซ่บเลยโอ้ยหอมแฮงอยากให้กินแท้เด้
แหมมันจังหอมฉุย
<laughs> สีอาจสิบ่งามจักหน่อยนะครับผมแต่ว่าหอม ข้าวจี่ยัดไส้แจ่วบอง คือแจ่วบองนะครับผมเวลาเราไปใส่ในข้าวจั่งซี้แล้วเอาไปจี่นี่เพิ่นก็สิร้อนขึ้นแจ่วบองปกตินี่ก็แซ่บอยู่แล้วเดะนี่เบิ่ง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 
ว้าว
หอม หอมแจ่วหอมข้าวจ้ำเข้าไปจ้ำ <laughs> เบิ่งโอ้ยข้าวฮ้อนทวนๆ โอ้ พิซซ่ามาแลกก็บ่ยอมจ้ำกับปูมันๆ
ว้าว
เบิ่งมันซะ โอ้ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มาครับมา
มันยอดมาก